เราจะพารู้จักกับชุมชนทุ่งนาทอง บ้านเหล่าจันทร์ ตำบลนาแก อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ที่ตั้งและสภาพแวดล้อมนะคะ ชุมชนทุ่งนาทองตั้งอยู่บ้านเหล่าจันทร์หมู่สิบ ตำบลนาแก อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่ติดกับทิศเหนือ ติดกับบ้านหัวขัว ทิศใต้ติดกับบ้านบัวงา ทิศตะวันออกติดกับตำบลดอนหว่าง และทิศตะวันออกติดกับตำบลหนองแสน เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ และมีความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพทำนาทำไร่ค่ะ
ในหมู่บ้านจะมีศูนย์เรียนรู้ตั้งอยู่นั่นคือ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนทุ่งนาทอง ในศูนย์ก็จะมีการทำข้าวฮาง ทอผ้า ปลูกผักเลี้ยงปลา และปลูกดอกดาวเรือง เพื่อขายสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และยังให้คนที่สนใจ นักเรียนนักศึกษาสามารถไปศึกษาเรียนรู้ได้เพื่อนำความรู้ไปต่อยอด
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับข้าวฮังของขึ้นชื่อชุมชนทุ่งนาทองนะคะ ข้าวฮังเป็นข้าวสารแปรรูปที่ผลิตขึ้นมาตามกรรมวิธี ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวไทยอีสานมาตั้งแต่ดั้งเดิม โดยการนำข้าวเปลือกมาแช่น้ำไว้เพื่อกระตุ้นให้สารอาหารต่างๆ จากข้าวเปลือกซึมเข้าไปในเมล็ดข้าวแล้วนำมานึ่งเพื่อเก็บสารอาหารแล้วนำไปตากให้แห้ง และนำไปสีโดยเครื่องสีกระเทาะเปลือกค่ะ
วิธีทำข้าวอ่าง นำข้าวเปลือกที่ผลิตข้าวอ่างลงแช่น้ำในภาชนะ แช่ทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมง แล้วนำข้าวที่แช่ไปนึ่ง ระหว่างนึ่งหากข้าวแห้งให้พรมน้ำ สองถึงสาม ครั้ง เมื่อเมล็ดข้าวแตกแสดงว่าเมล็ดข้าวสุกแล้ว นำข้าวที่สุกตากแดดหรือผึ่งลม ควรหมั่นกลับด้านข้าวเพื่อให้ข้าวแห้งสม่ำเสมอ แล้วนำข้าวที่แห้งสนิทไปสีกับเครื่องสีกะเทาะเปลือก แล้วนำมาหุงเพื่อรับประทาน
การเก็บรักษาข้าวฮางนะคะ หนึ่ง เก็บใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด สอง เก็บใส่ถุงพลาสติกธรรมดา สาม เก็บใส่ถุงสุญญากาศค่ะ ใส่ถุงสุญญากาศเราสามารถเก็บรักษาข้าวฮางได้นานถึงหนึ่งปีเลยนะคะ
ข้อ หก ประโยชน์ของข้าวฮางนะคะ ในข้าวฮางมีสารกาบามากกว่าข้าวกล้อง ช่วยรักษาสมดุลในสมอง ช่วยให้สมองผ่อนคลาย ป้องกันความจำเสื่อม และยังช่วยกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนที่ช่วยการเจริญเติบโต และยังเหมาะกับสายรักสุขภาพควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ
เห็นไหมคะว่าชุมชนทุ่งนาทองเป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจเลยทีเดียว มีสภาพแวดล้อมที่น่าเป็นอยู่และชาวบ้านยังน่ารักอีกด้วย มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ และช่วงสุดท้ายของการนำเสนอชุมชนทุ่งนาทอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ